สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้แบบงบน้อยลองเบิ่งครับ เอาบักเสยมาเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็เปิดลำโพงใส่ครับ บ่าวไก่บ่ได้ฮอดหม่องลี้ซ้ำพี่น้อง มันมีนกป่าขึ้นมาขันอยู่นี่ตัวหนึ่งครับนี่ นี่ครับเสียงนกป่า บักเสยอยู่เดิ่นนั่นครับ ถ้ารอลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง ว่าสิมีแนวลงไปหาบักเสยบ่ มีนกเข้ามาวนมันอยู่ครับ เอาลำโพงเปิดล่อเอาครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับ แบบงบน้อย สำหรับมือใหม่นะครับ ที่บ่ทันได้มีนกต่อ เอาสูตรบ่าวไก่ไปลองเบิ่งเด้อครับเด้อ มาแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง พี่น้องผมมาแล้วครับ เอ๊ะ บินหนีแล้วพี่น้อง มาอยู่เด้ครับ มาอยู่ มาอยู่พี่น้อง มาอยู่ แต่ว่ามาตื่นบ่วงพี่น้อง มาตื่นบ่วงหนีเลย บ่าวไก่ใส่อยู่แปนครับ บ่าวไก่ลองใส่เบิ่งซื่อๆ นกป่าบินตื่นตกแถวนั้นครับพี่น้อง คันบ่ย่างเข้าสู้นกครับ นกป่าบินขึ้นแล้วครับพี่น้อง นกป่าบินขึ้นแล้วครับ อ้อ สูตรนี้ได้ผลอีหลีเด้อครับพี่น้องเด้อ ลองเอาไปใส่กันเบิ่งเด้อครับเด้อ
ครับผม ก็ถือว่าใช้ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาลำโพงตั๋วลงมา บักเสยครับ บักเสยบ่ได้เอาออกจากตุ้ม เอาใส่อันนี้มาคือเก่าครับ บักเสย เสยหน้าตาหล่อๆ ครับ เอาบักเสยมาเป็นพรีเซนเตอร์พี่น้องมื้อนี้ ให้เพิ่นมาโกโก้ มันก็เมาอยู่ครับ มันบินมาลงหั้นเนาะพี่น้องเนาะ มันบินมาลงซื่อนั่น บาดนี้มันมาตื่นจั่งใดบุนี่ มันบ่กล้าย่างเข้า คือสงสัยลมพัดบ่วงครับ ลมพัดบ่วง พระในตีงดูหลาย นกก็เลยตื่นครับ มันก็เลยบ่กล้าสู้ เอา บ่เป็นหยังครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ อยากเอาสูตรบ่าวไก่ไปลองก็ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ หานกล่อจักตัวหนึ่งแล้วก็เอาลำโพงเปิดใส่เลยครับพี่น้อง บางเทื่อท่านอาจจะได้ผล หรือจะได้ใบขามันก็ได้เนาะครับเนาะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ก็ฝากมือใหม่ไว้นำเด้อ เอาไปลองเบิ่งครับ สวัสดีครับผม เอาไปลองเบิ่งพี่น้อง